ครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่เทวาก็จะเข้ามา สอนเรื่องของการขายของผ่านช่องทางต่างๆนะครับผม ตอนนี้ Product ที่มีอยู่ในมือของพี่เทวาก็คือตัวชูโรงเลยนะครับ ก็จะเป็นหมูแดดเดียวนะครับผม หมูแดดเดียวนี่มันเหมาะกับใครบ้างครับ ผมก็เหมาะกับช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมเก็บได้ได้กินนานเอาออก มาทอดเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับผม ได้ทำการขายผ่านช่องทาง ลาซาด้า และ Shopee ซึ่งตัวหมูแดดเดียวของผมนั้นนะครับผม หมูแดดเดียวที่ที่ผมเอาลงมาขายนั้นก็คือจะเป็นแบบพร้อมทอดกับพร้อมทาน พร้อมทอดก็คือยังไม่ได้ทอด ก็คือไปทอดเองแหละ พร้อมทานก็คือ ทานได้เลยนะครับผม แต่ หลังจากที่ผมจัดส่งไปแล้วนะครับผมนะมาดูจัดส่งตอนนี้มีจะมีอยู่อันนึงที่กำลังจัดส่งอยู่นะครับผม ตรวจสอบสถานะการจัดส่งตัวนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้ามาตรวจสอบสถานะการจัดส่ง ผมลูกค้าสั่งมาวันที่ยี่สิบห้าผมก็ส่งให้วันนั้นเลยนะครับผม อ่าส่งเสร็จปุ๊บอ่าบริษัทได้เข้ารับวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบเจ็ดพัสดุถึงจุดคัดแยกบางพีนะครับผมแล้วพัสดุแล้วหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดในวันเดียวกันออกจากบางพี <coughs> ไปสามพรานครับผม วันนี้ยี่สิบแปดแล้วครับผม คือไปถึงสามพรานแล้ว ลูกค้าอยู่นครปฐมยังไม่ส่งให้เลยนะครับผมตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ยังไม่นำจ่ายให้นะครับผมซึ่ง ผมมีความเป็นกังวลเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวพร้อมทอดเนี่ย มันมันก็คล้ายๆมันก็เกิดจะเป็นของสดแหละแต่ว่ามันก็มันก็ผ่านการอบไปแล้วแต่ว่า อบเนี่ยมันก็ไม่ได้แห้งสนิทสักทีเดียวเพราะฉะนั้นการที่มันมีโอกาสเสียแล้วอยู่ในอุณหภูมิภายนอกมันก็มีซึ่งผมก็ทำการแพ็คสูญญากาศและก่อนส่งผมก็แช่แข็งไปแล้วด้วยซึ่งมันก็เต็มที่เลยเนี่ยประมาณสามวันก็ควรจะได้ของแต่ ปัญหาคือ ลูกค้ายังไม่ได้ของเลยครับตอนนี้ฮะถ้าไปสี่วันก็คือคงจะไม่โอเคเพราะฉะนั้นช่องทางต่อไปสิ่งที่ผมจะแก้ปัญหาผมพยายามจะแก้ปัญหาเลยทั้งเรื่องแพ็กเกจทั้งเรื่องเอ่อการส่งแล้วซึ่งผมดูแล้ว ไอ การส่งแบบพร้อมทอดคือแบบที่ยังไม่ทอดไปเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ย ในช่องทางของ ลาซาด้า หรือ Shopee ก็แล้วแต่นะครับผมไม่เหมาะนะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสที่ลูกค้าจะไปถึงลูกค้าแล้วมัน ของโอกาสมีเสียค่อนข้างสูงเพราะว่าวันนี้วันที่สามเกือบจะวันที่สี่แล้ว ลาซาด้า ก็ยังไม่นำส่งของให้นะครับก็ มันก็จะไปโทษ ลาซาด้า ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็ส่งทั่วประเทศเนาะแต่ว่าผมก็เลยแค่อยากลองดูว่าช่องทางมันถูกหรือมันมันเหมาะสมกับตัว Product หรือไม่นะครับผม อ่าช่องทางมันเหมาะสมกับตัวสินค้าหรือไม่ ซึ่งดูแล้วตัวนี้ผมก็ต้องมีการปรับแต่งตัว สินค้าใหม่ ตัวอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นก็คือทางช่องทาง ลาซาด้า และ Shopee ผมก็จะขายแบบพร้อมทานไปเลยก็คือทอดไปแล้ว แล้วก็ทำการแพ็คสุญญากาศไปให้ ซึ่งผมว่ามันก็จะเหมาะสมนะครับผมอ่าผมก็กดตกลงไปนะครับผมการขายในครั้งนี้เรามาดูสินค้าของผมกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ตัวสินค้านะครับผม อ่าเข้าไปที่ตัวสินค้านะครับ จัดการสินค้านะครับผม แล้วสินค้าที่ที่ลงขายตอนนี้เป็นเป็นพร้อมทอดแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะทำการอัปโหลดรูปลงไปใหม่ ก็คือเอาเป็นแบบแพ็กเกจที่เป็นแบบ อ่าทอดเสร็จแล้วนะ แล้วก็คิดว่าจะไม่ขายแบบ อ่า แบบ สดนะครับ ผ่าน ลาซาด้า ช่องทางที่จะไปขายเพิ่มก็คือ ไลน์ Man Get Grab Food Panda อะไรนี้นะครับผมก็ เดี๋ยว เราก็จะมาเจอกันนะครับใน ไลน์ Man Food Get Grab Food Panda แล้วก็ Robinhood นะครับผมอ่าใครถนัดช่องทางไหนก็เลือกช่องทางนั้นนะครับผมแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าช่องทางไม่เท่ากันแน่นอนครับราคามันจะไม่เท่ากัน เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องของ จี พี นะครับเรื่องของ จี พี ถ้าโดน จี พี เยอะก็ต้องบวกราคาสินค้าเยอะเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นไปเลือกเอาเองนะครับผมอยากเสียเยอะหรือเสียน้อยแล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจ จะขายของออนไลน์หรือว่าเป็นพวกร้านอาหารนะครับ แล้วก็อยากจะลงทะเบียนหรือ register ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมกดติดตามพี่เทวาไว้พี่เทวาจะมาสอนทีละแอปเลยตั้งแต่ Robinhood เริ่มจาก Robinhood ก่อนเลยเพราะอะไรเพราะว่า Robinhood นั้น ไม่เสียค่า จี พี แล้วโอนเงินพอลูกค้ารับของเงินเข้าในวันนั้นเลยนะครับผม เงินเข้าในวันนั้นเลย ดีปะล่ะโคตรดีอ่ะแล้วก็ไม่เสียค่า จี พี ด้วยนะครับผมลูกค้าก็เสียค่าส่งตามจริงแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นแอปที่ช่วย คนไทยเป็นอย่างมากนะครับ เป็นแอปของคนไทยด้วยนะครับ ธนาคารไทย แล้วก็ส่วน Get Grab Food Panda แล้วก็จะมีรู้สึกจะมี ไลน์ Man นะครับที่ตอนนี้ของสดเขาก็จะไม่คิดค่า จี พี เดี๋ยวเราก็จะไปแนะนำด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของ เอส ซี จี ด้วย เอส ซี จี ที่ส่งของทั่วประเทศด้วยช่องแช่แข็งนะครับผมด้วยรถวิ่งวิ่งอ่า เรียกอะไรส่งของแช่แข็งอ่ะอ่าพี่เทวาก็จะไปเล่นช่องทางนั้นด้วยนะครับผม ทั้งหมดที่เป็นออนไลน์เกี่ยวกับอาหารนะครับ ตัว Product ที่พี่เทวาขายอยู่หลักๆ ก็มีอยู่สองอันนะครับก็คือหมูแดดเดียว หมูอ้วนนะครับหมูอ้วนหมูแดดเดียวแล้วก็ซอสหมักนะครับผมซอสหมักสำหรับปิ้งย่างนะครับผมปิ้งย่างอบซัมสเต็กนะครับผมมีอยู่สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคอยติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ